ูซิว่ามันจะอรอดหมวะเราจะลงไปดูกันนะครับว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะครับอยแหลืรกดใช้กดลร <c oughs> บๆๆๆลลรับัรหรรอดรรบร ี่วะไม่เตกไม่ไม่รออครับตรงนี้แตกแล้วโดน้ไม่ต่อไมครับไม่ได้ค่ะต้องไปรอต้องุนให้ดูทินี่จีจเกเบอร์ไทยโปเกวันที่บูเพ็ดเกเบอร์